เรียกได้ว่ากลายเป็นข่าวช็อกของวงการลิเกและก็แฟนคลับดำดงนะคะเมื่อล่าสุดค่ะทำเอาชาวเน็ตถึงกับตกใจเมื่อทางด้านของนุ่นเนตรชนกหรือว่านุ่นดำดงนะคะหนึ่งในทีมงานของลิเกชื่อดังของประเทศไทยอย่างคณะศรรามน้ำเพชรค่ะนั้นได้ออกมาไลฟ์สดร่ำไห้ขอถอยออกมาจากคณะลิเกชื่อดังและล่าสุดนะคะทางด้านของแม่น้ำหนึ่งค่ะหรือว่าพี่สาวคนสนิทนะคะนั้นก็ได้ออกมาคาดสาเหตุค่ะหลังนุ่นดำดงเนี่ยนั้นลาออกจากคณะของศรรามน้ำเพชรค่ะโดยนุ่นดำดงนะคะในไลฟ์สดค่ะเธอได้ปล่อยโฮนะคะพร้อมกับเผยความรู้สึกที่รู้สึกอึดอัดและก็ไม่ใช่ความสุขอีกต่อไปที่วงเนี่ยไม่มีใครคุยด้วยแม้แต่หัวหน้าวงที่ผ่านมาก็พยายามปรับความเข้าใจทุกอย่างมาหลายเดือนแล้วโดยในบางช่วงนะคะนุ่นดำดงค่ะก็ได้กล่าวว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยหลายคนอาจสงสัยว่าการแสดงช่วงหลังๆเนี่ยทำไมมันถึงดูตึงหน้าเวทีทำไมถึงไม่เล่นกันเลยจึงอยากเล่าถึงปัญหาและทำไมถึงเลือกที่จะกระโดดน้ำโดยไม่สนว่าจะเกิดดราม่าอะไรขึ้นมาหรือไม่แต่หนูนะเลือกความสุขก่อนหน้านั้นที่หนูไม่รู้ว่าตรงนี้ว่าใครจะคิดหรืออาจจะมีคนคิดว่าทำไมตึงทำไมดูเล่นแล้วไม่สนุกในช่วงหลังเลยโดยหน้าเวทีดูตึงแล้วก็รู้สึกได้แต่ไม่ได้ตึงแค่หน้าเวทีตึงหลังเวทีด้วยโดยหลังเวทีเนี่ยก็ไม่ได้คุยจากที่เคยไปรายการด้วยกันแต่ต่อมาหลังเวทีเนี่ยไม่คุยกันเลยตอนแรกเราคิดว่าเราอาจจะคิดไปเองหรือเปล่าทำให้รู้สึกอึดอัดแต่หลังเวทีไม่คุยกันหน้าเวทีก็ตึงใส่กันทำให้รู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้นที่ผ่านมารู้สึกอึดอัดและก็ไม่สนุกจึงรู้สึกว่าทำงานลำบากและล่าสุดนะคะทางด้านของเจ้าแม่ใบ้หวยเมืองไทยที่รักแล้วก็เอ็นดูดำดงเสมือนน้องสาวแท้ๆนะคะแม่น้ำหนึ่งค่ะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวทันทีโดยมีการคาดสาเหตุหลังนุ่นดำดงลาออกจากคณะของศรรามน้ำเพชรนะคะซึ่งเธอนั้นค่ะก็ได้โพสต์ภาพพื้นหลังสีดำนะคะพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่าอย่าถามเลยว่าทำไมดำดงออกนี่ก็นั่งดูไลฟ์พร้อมทุกคนนั่นแหละแต่สำหรับฉันอาจจะแค่น้อยใจกันไหมเดี๋ยวเขาก็ต้องได้คุยกันอีกทั้งเธอนั้นค่ะก็ยังได้คอมเมนต์ใต้โพสต์อีกว่าถ้าคุยกันน่าจะดีขึ้นนะคะถอยไม่ได้แปลว่าออกอาจจะไปพักใจอีกทั้งค่ะก็ยังมีชาวเน็ตนะคะได้เข้ามาคอมเมนต์กลาง Facebook แม่น้ำหนึ่งว่าส่วนหนึ่งผมว่าน่าจะมีส่วนมาจากแม่ด้วยเวลาเกิดอะไรชอบไลฟ์สดด่าคนในวงเขาใครเขาอยากจะไปคุยด้วยล่ะเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นมาไลฟ์สดด่าเขาอีกถ้าบอกว่าเป็นการน้อยใจกันแล้วมานั่งไลฟ์สดมันก็ไม่ควรปะแล้วถ้าน้อยใจกันก็ไปคุยกันสิไม่ใช่มาประกาศแบบนี้ให้คนเขามองคนในวงไม่ดีไม่คุยด้วยซึ่งทางด้านแม่น้ำหนึ่งนะคะก็ได้ตอบกลับว่ามุมที่หนูพูดไม่ใช่ว่าหนูว่าใครนะคะแต่หนูพูดเพราะหนูจ้างมาดูแล้วมันไม่สนุกเหมือนที่เราเคยไปยืนดูตามงานวัดหรือตามงานคนอื่นแล้วคนในงานคนอื่นก็พูดว่ามันไม่จอยในส่วนที่น้องออกมาไลฟ์หนูได้เข้าไปดูกลางๆไลฟ์แล้วแล้วก็ได้ฟังไลฟ์สดเหมือนทุกคนแหละค่ะแล้วที่หนูพูดว่าน้อยใจกันเพราะว่าหนูยังอยากเห็นน้องเป็นลิเกต่อไปแต่ทั้งนี้นะคะเรื่องราวของนุ่นดำดงค่ะที่ได้ออกมาประกาศขอถอยออกมานั้นเนี่ยจะหมายถึงการลาออกที่หลายคนนั้นเนี่ยตกใจหรือเปล่าก็คงต้องรอเจ้าตัวแล้วก็หัวหน้าคณะอย่างศรรามน้ำเพชรออกมาชี้แจงกันอีกครั้งค่ะ
หนูก็ก็ถอย ออกมา ออกมาอยู่ หลังจากนี้มันจะเป็นยังไง หนูก็สู้ค่ะ ไม่ไม่ว่ายังไง หนูก็จะสู้ ยังไงฝากพี่ๆนะคะ support support ไม่ว่าหนูจะยังไง แต่หนูไม่ได้ทิ้งลิเก หนูก็ยังเล่นลิเก ปกติหนูไม่ได้ไปอยู่กับใครนะคะ ไม่ได้อยู่กับใคร ยังอยู่กับแม่เหมือนเดิม ยังอยู่กับแม่สองคนเหมือนเดิม
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ